เรื่องนี้ต้องใส่ลงไปสักหน่อย ได้แรงบันดาลใจขออนุญาตกรุงเทพธุรกิจน้องไบรท์ รัฐสภาไทย เป็นอาคารรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ
และ เป็นอาคารของรัฐที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลก เป็นรองเฉพาะเพียงเดอะเพนทากอนกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอ้าว เราไปดูก่อน เพนทากอนอันดับหนึ่งของโลกเป็นยังไง
เพนทากอนเนี่ยเป็นสำนักงานใหญ่ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะคะเป็นหัวใจของกองทัพสหรัฐทั้งหมดอาคารเนี่ยจะเป็นรูปทรงห้าเหลี่ยมแบบนี้ค่ะมีความพิเศษทางวิศวกรรมและออกแบบเพื่อประสิทธิภาพในการบัญชาการทหารสูงสุด
นี่ท่านผู้ชม ก่อสร้างช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั่นน่ะ
เพื่อที่จะรวมหน่วยงานกลาโหมเอาไว้ด้วยกัน
พื้นที่ใช้สอย
มากกว่า 600,000 ตารางเมตร
แล้วนี่คืออาคารสำนักงานของรัฐที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีพนักงานรวมกัน
มากกว่า 25,000 คนทั้งทหารและพลเรือน
แม้จะก่อสร้างในยุค 1940 นะ
แต่ยังใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะในศตวรรษที่ 21 เพราะว่ามีการบูรณะมีการอัปเกรดต่อเนื่อง
1940 อาคารรัฐสภาไทยปีอะไรคิดเป็นปีคริสตศักราช
วางเสาเข็มคือปี 56 ต้องลบด้วย 543 ส่งมอบปี
ไม่ส่งมอบ
67 ค่ะ ปีที่แล้วนี่เองก็ 2024
ฮะ นี่ กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยกรณีของเพนทากอนเขาก่อสร้างยุคเก่า เอาเป็นว่าอย่าเราอาคารมาเปรียบเทียบ เอามาเทียบกับอาคารรัฐสภาไทยสัปปายะสภาสถาน เป็นการสร้างขึ้นทดแทนอาคารรัฐสภาเดิมที่ถนนอู่ทองในที่ใช้มานานกว่า 40 ปี พื้นที่รวมเท่าไหร่
424,000 ตารางเมตรค่ะ
นี่ เอาเป็นว่านี่คือภาพรวมๆขณะเดียวกัน เราดูเปรียบเทียบ อาคารของรัฐที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือ
เดอะเพนทากอนสหรัฐอเมริกา
อันดับสอง
ประเทศไทยค่ะอาคารรัฐสภาประเทศไทย
ดูกันต่อ รัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราอันดับหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
ไปดูข้อมูลซิเป็นยังไง
คือก่อนหน้านี้เนี่ยที่ครองอันดับหนึ่งคือรัฐสภาของโรมาเนียนะคะ
มีภาพเปรียบเทียบไหม
เป็นอาคารรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดเดิมตามพื้นที่ของอาคารมีการใช้หินอ่อนใช้คริสตัลโคมที่เป็นระยะเนี่ยอลังการมาก
พื้นที่ใช้สอยของอาคารรัฐสภาโรมาเนีย
365,000 ตารางเมตร
ของไทยเท่าไหร่
424,000 ตารางเมตรของเราก็เลย คว้าสถิติโค่นแชมป์
ขณะที่ของโรมาเนีย เขาใช้ Palace of the Parliament สร้างในยุค
จอมเผด็จการค่ะ
ท่านผู้ชมจริงๆผมกลัวอ่านผิดคุ้นมากเลย
ใช่มันมีชื่อค่ะ
จอมเผด็จการโรมาเนียน่ะ ยังไม่จบ ผมก็เกิดแรงบันดาลใจเวลาดูข่าว ท่านผู้ชมดูอาคารรัฐสภาในห้องประชุมที่เขาเตรียมนี่ดีนะครม.ยังไม่ยอมให้ ไอหินอะไรอะไรมาประดับ หลังบัลลังก์
ค่ะ
อาการนั่งเป็นยังไง ท่านผู้ชม คือผมดูข่าวต่างประเทศ เห็นสภาอังกฤษ House of Commons เขานั่งชิดกันมากเลยน้องเปรียบเทียบให้ดูเลย
คือเขานั่งแบบไหลติดกันเลยอย่างนี้เลยค่ะ
นี่
คือเป็นผลจากทั้งการออกแบบทางสถาปัตยกรรมดั้งเดิมที่เขาต้องการให้เป็นแบบนี้กับวัฒนธรรมรัฐสภาแบบอังกฤษค่ะ
นี่ฮะ
คือเขาจะออกแบบแบบให้มันเป็นลักษณะของการเผชิญหน้าฝั่งหนึ่งคือรัฐบาลอีกฝั่งหนึ่งคือฝ่ายค้านเขาบอกการนั่งเผชิญหน้ากันมันสะท้อนการโต้วาทีและการถกเถียงที่ดุเดือด
ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของประชาธิปไตยแบบเวสต์มินสเตอร์
ใช่เขาก็เลยจัดที่นั่งแบบนี้
แล้วนั่นของเขาในอังกฤษ ที่นั่งเนี่ยมีจำนวนน้อยกว่าสสจริงอีก
คือใน House of Commons เนี่ยมีสมาชิกสภา 650 คนนะคะแต่ว่าที่นั่งในห้องประชุมเนี่ยมีแค่ 430 ที่เท่านั้นมันก็เลยเห็นเป็นภาพแบบนี้โดยเฉพาะในช่วงที่มีการอภิปรายใหญ่หรือว่ามีการลงคะแนนเสียงถามว่าทำไมเขาถึงให้ที่นั่งน้อยกว่าเขาบอกเขาตั้งใจทำให้เกิดบรรยากาศการเผชิญหน้าอย่างเป็นธรรมชาติแล้วการนั่งแบบนี้มันจะกระตุ้นให้สมาชิกร่วมอภิปรายกันอย่างเข้มข้น
การไม่ขยายห้องประชุมหรือเพิ่มที่นั่งให้พอกับสสเป็นเจตนาเลย เพื่อจะรักษาประเพณีรัฐสภา ที่มีอายุกว่า700 ปี ท่านผู้ชม ขณะที่รัฐสภาแบบไทยเนี่ย เป็นลักษณะครึ่งวงกลมใช่ไหม
ค่ะเป็นรูปตัวยูเราจัดแบบ
น้องไบร์ทเคยเห็นนั่งเต็มบ้างไหมนานๆครั้งทีเดียว 7:30 น.เรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมา